ความจริง ก็มีเรื่องต้อง ต้อง พิสูจน์กัน นะครับต้องพิสูจน์กันจากการ การ กระทำจากการปฏิบัติ เรื่องใหญ่ในเรื่องอุดมการณ์ จริงๆแล้วก็ เรื่องสำคัญที่สุด คือการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ก็มีเรื่องอื่นด้วยนะ เรื่องอื่นที่เช่นกฎหมายเพื่อให้ แก้กฎหมายเพื่อให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น อันนั้นก็ต้องเป็น ตัวชี้วัด อยู่ด้วยนะครับแต่เรื่องใหญ่คือการ แก้รัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่า พรรคเพื่อไทยไม่ แสดงความชัดเจน ว่าต้องการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ก็ ก็จะเป็นปัญหากับ พรรคเพื่อไทยล่ะเพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้อง มีความชัดเจนแน่วแน่ที่จะผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้เป็นประชาธิปไตย ซึ่งในขณะนี้มาถึงจุดนี้ พรรคเพื่อไทยยังอยู่ในแนวทางว่า จะแก้ไขรัฐธรรมนูญพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย นะครับส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เราคุยกันไปแล้ว ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไล่ไล่มาตั้งแต่พรรค ไทยรักไทยมาเนี่ย ก็มีจุด แข็งอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการเป็นพรรคที่สามารถ สร้างนโยบาย เขียนนโยบายแล้วก็ นำไปใช้ ปฏิบัติ จนเกิดผลสำเร็จ อันนี้ก็ ผมคิดว่า ต้องการการพิสูจน์อีกเหมือนกัน เพราะว่า บ้านเมืองมาถึงจุดที่ การแก้ปัญหาต่างๆไม่ใช่ง่าย ซับซ้อนกว่าเดิม เอ่อเช่นว่าถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาอุปสรรคทางการคลังของประเทศมันถูกสะสมมานาน ขาดดุลการคลัง ขาดดุลงบประมาณมา หลายปี เงินก็ไม่ค่อยจะมี เสร็จแล้ว การแข่งขันทางนโยบายเนี่ยมันถูกจำกัดไปกว่าเดิมมาก นะในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นความจำกัดอันนี้มันมีทั้ง การต้อง แจกแจงว่าแหล่งงบประมาณมาจากไหน อ พอจะทำจริงๆจะขัดยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่ การแข่งขันกันถ้าก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่อง รัฐบาล สามารถใช้งบประมาณ หาเสียงได้ให้กับพรรคที่สนับสนุนตนเองนี่หมายถึงการเลือกตั้งครั้งก่อนโน้น แต่พรรคการเมืองทำอะไรได้จำกัด คนก็กลายเป็น มอง ไม่เห็นการแข่งขันทางนโยบายมาตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งปี หกสองแล้ว พอมาปีหกหกมันก็หนักขึ้นมาอีก ในสภาพแบบนี้พรรคเพื่อไทยจะ พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่า มีความสามารถในการ สร้างนโยบายเขียนนโยบายและนำนโยบายไปปฏิบัติไปแก้ปัญหาประเทศ ได้อย่างไรก็เป็นโจทย์ ใหญ่อีก อีกข้อหนึ่ง คือ ตั้งแต่หลังปี ก่อนปีสี่เก้าพรรคไทยรักไทยมีจุดเด่นตรง นโยบายและการนำนโยบายไปปฏิบัติ ยังไม่มีประเด็นเรื่องประชาธิปไตย หลังปีสี่เก้ามาเป็นพรรค พลังประชาชน พรรคเพื่อไทย มีเรื่องเพิ่มขึ้นมา ก็คือ การเป็นพรรคที่ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติหลังจากที่ รัฐประหารปีสี่เก้าแล้วพรรคเพื่อไทย ยืนอยู่ตรงข้ามกับ คณะรัฐประหาร ยืนอยู่ตรงข้ามกับการเขียนรัฐธรรมนูญแบบ แบบ ที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็สู้เพื่อให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญเรื่อยมาจนกระทั่งมาปีหกสิบมันก็เป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกัน กลายเป็นพรรคการเมืองที่ อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยมา มา สะดุดมา เกิด ความ ไม่ชัดเจนไปบ้างเนื่องจาก กติกาของรัฐธรรมนูญ เรื่องการให้สว มี อำนาจในการเลือกนายก แล้วก็ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็ พรรคเพื่อไทยก็ยัง ยัง มีเรื่องที่ยังสามารถ ยืนยัน จุดยืนอุดมการณ์ของตนเอง ก็คือการ แก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ฉะนั้นก็ต้องทำทั้งสอง ส่วนทั้งสองส่วนนี้ก็คือ แก้ปัญหาประเทศให้ได้ มีนโยบายออกมาให้ดีและแก้ปัญหาประเทศให้ได้ดี ขณะเดียวกันก็คือต้องเดินหน้าในการ ทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
แล้วมองการเลือกตั้งมองมองการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ครับว่าแบบพรรคไหนเป็นคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยจริงๆมองไว้ยังไงบ้างครับ
ไม่ความจริงผมไม่เป็น ไม่ได้เป็นแกนนำนะไม่เป็นแกนนำไม่ได้ ไม่ได้ มีส่วนในการ กำหนดนโยบายทิศทาง เหมือนเมื่อก่อน ถ้าเป็น ความเห็นส่วนตัวก็ พรรคการเมืองในการเลือกตั้งก็แข่งกับ พรรคที่เป็นคู่แข่งนะซึ่งก็มีทั้ง ทั้ง แข่งกับพรรค ฝ่ายค้านปัจจุบันอันนี้ก็จะแข่งกันแบบหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเรื่องทั้ง เรื่องการ ทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ เรื่องการ การ บริหารการทำเอานโยบายไปแก้ปัญหาใครจะ ทำได้ดีกว่ากันเสนอให้ประชาชนเห็นว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่ง กับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็ร่วมรัฐบาลกันแต่เวลาเลือกตั้งก็ต้องแข่งกัน ประเด็นที่คนสนใจ ก็จะ ต่างไป เรื่องที่ ประชาชนให้น้ำหนัก หรือนักการเมืองให้น้ำหนัก ก็จะต่างไปก็อาจจะเป็นเรื่องการแข่งกันแบบ จะเรียกว่าใช้คำ ที่นักรัฐศาสตร์ใช้อยู่บ่อยๆก็เช่นอาจจะแข่งกันแบบนักเลือกตั้งแข่งกัน อันนี้ก็จะมีอีกอีกแบบหนึ่ง เพราะนั้น มันก็ไม่ใช่เป็น สองขั้วสองฝ่าย เหมือนเมื่อก่อนเสียทีเดียว เหมือนสมัยก่อนที่ พรรค ไทยรักไทยแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์อย่างนี้เป็นต้น ก็จะก็จะต่างไปจะ แข่งกับพรรคไหนเป็นหลักมันไม่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ แบ่งข้างแบ่งฝ่ายจน ชัดเจนขนาดนั้น